โอเค งั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าไอ้คำว่า digital marketing เนี่ยนะครับ หรือการตลาดแบบดิจิทัลเนี่ย มันคืออะไรนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยากเลย นะครับ หลายคนฟังคำนี้ก็อาจจะเฮ้ยมันไกลตัวเราหรือเปล่า มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า นะครับ จริงๆแล้วการทำการตลาดรูปแบบหนึ่งนั่นแหละคือการโปรโมทสินค้าของเรานะครับ โดยผ่านทางบริการสื่อดิจิทัลต่างๆนะครับ ดิจิทัลก็ไม่ใช่จำเป็นจะต้องมีแต่คอมพิวเตอร์มือถือ ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเราทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็เป็นทีวีดิจิทัลถูกไหมครับ แต่หลักๆก็คือมือถือนี่แหละที่มันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา จริงๆการตลาดหรือว่าการขายของมันก็ต้องการพื้นที่ ตลาดนะครับ เหมือนตลาดข้างๆเราเนี่ยตลาดนั้นข้างๆเราเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราไม่ต้องขับรถพาตัวเองไปนั่งที่ใดที่หนึ่งเพื่อรอลูกค้า เข้ามาหาเราถูกไหมครับ เรามีสื่อกลางตัวใหม่ ในการที่จะขายสินค้าได้ นะครับ ก็คือการตลาดออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นที่นิยมมากแพร่หลายมากนะครับ เนื่องจากผู้บริโภคสามารถเข้าถึงง่ายนะครับ สามารถเข้าถึงได้ทุกเวลานอกจากนี้การตลาดดิจิทัลเป็นทางเลือกหนึ่งในการรับรู้ธุรกิจของเรานะครับ ก็คือสร้างการรับรู้ให้กับผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้น ทำไมคนถึงหันมาใช้การตลาดออนไลน์กันมากขึ้น ค่าใช้จ่ายถูกลง ต้นทุนถูกลง ไม่ต้องมีค่าเช่าที่ถูกไหมครับ หรือเราอาจจะต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์ในการขายเช่าพื้นที่หรือโฆษณาบ้าง แต่ถูกลงกว่าสมัยก่อน อย่างน้อยประหยัดค่าเดินทาง ค่าเช่าสถานที่ และค่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดังนั้นแล้วจริงๆมันก็คือง่าย และเข้าถึงได้ ทุกเวลา การตลาดโซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดออนไลน์ โซเชียลมีเดียคืออะไรบ้าง ก็สิ่งที่เราใช้นี่แหละ Facebook Instagram Twitter ไลน์ ต่างๆ รู้ไหมว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับ มันมีความแตกต่างกันไหม ในการขายของบนที่เหล่านี้ เรารู้ใช่ไหมว่าที่เหล่านี้เราสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ เหมือนกันทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรืออะไรก็ตาม แต่จริงๆแล้วอ่ะพื้นที่เหล่านี้มันอาจจะดูเหมือนกันถูกไหมครับ มันอาจจะดูเหมือนกันนะ มันเป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกัน Facebook
Instagram หรือสื่อโซเชียลต่างๆ แม้แต่เราดูข่าวบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้มันมีความแตกต่างกันอยู่ในการเลือกใช้ นะครับ แต่ก่อนเวลาเราจะโฆษณาเราต้องโฆษณาบนไหนครับ ทีวี หนังสือพิมพ์ ถูกไหมครับ ทีวีหนังสือพิมพ์แพงไหมหน้าหนึ่งไทยรัฐนี่มีราคาแตะล้านนะครับในบางช่วงราคาหลักล้านนะครับบนทีวีหนึ่งนาทีหลักแสน แล้วเราสามารถโฆษณาไม่ไหวเราไม่ได้มีต้นทุนขนาดนั้นในการขายถูกไหมครับ เหมือนกันเราอาจจะมีต้นทุนน้อยแต่ถ้าเราเลือกใช้ไม่ดีต้นทุนนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราอยู่ดี นะครับไม่เกิดประโยชน์ สื่อโซเชียลมีเดียอาจจะถูกก็จริงแต่เราอาจจะมีต้นทุนแค่ หนึ่งพัน บาท ในการลงโฆษณาในบางพื้นที่ถูกไหมครับในการลงโฆษณาในบางพื้นที่ฉะนั้นการลง หนึ่งพัน บาทของเราจะต้องมีประสิทธิภาพมากๆเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหลักที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างไปตอนนี้มันเป็นเครื่องมือหลักเลยแหละพูดง่ายๆมันเป็นเครื่องมือหลักในการขายของของเราเลย นะครับผมเริ่มที่ Facebook ก่อน Facebook ผมให้คำนิยาม Facebook ว่าเป็นพื้นที่ของเราเข้าใจทุกวัย นะครับเป็นพื้นที่ของเราเข้าใจทุกวัยทำไม มันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีคนไทยส่วนใหญ่นิยมใช้งานนะครับเป็นโซเชียลมีเดียที่รวมกลุ่มคนจากหลากหลายพื้นที่ความชอบที่แตกต่างกันไว้ในที่เดียวกัน Facebook มีผู้ใช้ทั่วโลกกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านคน นะครับ แต่การที่เราจะเลือกลงใน Facebook เนี่ย เราก็ต้องลงไปในรายละเอียดอีกถูกไหมครับฉะนั้น Facebook มันหลากหลายมากเลยถ้าสินค้าเราเหมาะกับคนหลากหลายนั่นแหละคือพื้นที่ที่เหมาะกับเราในการขาย พี่จะต้องชำนาญการในการลงไปเกาะกลุ่มลูกค้านะครับเลือกเป้าหมายให้เป็นอย่างดีเอ๊ะกลุ่มอายุไหนที่สนใจเรามันยากมากถูกไหมครับมันหลากหลายมากแล้วเพจที่ลงบน Facebook ก็เยอะมากขึ้นผมจะมาแนะนำหน้าที่ของ Facebook ก็คือ Facebook เป็นพื้นที่ที่ทำให้เรารู้จักเจอทุกคนได้ถูกไหมครับข้อดีของมันคือเราสามารถไลฟ์สดได้ตอนนี้ นะครับการเลือก Facebook นั้นหมายถึงพี่ต้องมีความชำนาญพอสมควรในการที่พี่จะไลฟ์บางสิ่งบางอย่างขายบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราแต่ก่อนเราแค่ลงโพสต์ลงรูปอย่างเดียวไม่สามารถพูดคุยได้ แต่นี่คือการดึงประโยชน์ใหม่ที่มาใช้แต่ผมก็ยังเลือกให้ Facebook เป็นสื่ออันดับแรกในการใช้ทำโฆษณาการตลาดออนไลน์นะครับเพราะว่ามันเข้าถึงได้ทุกกลุ่มอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แตกต่างกันกับ Instagram Instagram เป็นโปรแกรมเปิดมาเพื่อลงรูปตอนแรกเพื่อลงรูปถ่ายอย่างเดียวนะ ผมให้ชื่อว่าอาร์ตสุดๆถูกใจสายเท่นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นการแชร์ข้อมูลต่างๆเป็นรูปภาพเพราะฉะนั้นการจะขาย การจะขายผ่านแพลตฟอร์มนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องรูปภาพสินค้ายิ่งรูปภาพยิ่งสวยดึงดูดความสนใจของลูกค้ามากขึ้นนะครับสังเกตอะไรในนี้ไหมว่าแสดงว่ากลุ่มคนที่ใช้ Instagram แตกต่างจาก Facebook แล้ว แตกต่างกันแล้วนะ คนส่วนใหญ่ที่ใช้ Instagram เน้นไปในทางรูปแบบของการใช้ชีวิตหรือเราเรียกว่าไลฟ์สไตล์นั่นแหละนะครับเขาจะมีรูปแบบของการใช้ชีวิตที่แบบโหดูเท่ไปเที่ยวนู่นถ่ายรูปลงสวยๆเต็มไปหมดดังนั้นสินค้าที่จะขายดีบน Instagram คืออะไรครับคือสินค้าที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตสินค้าสุขภาพที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นชีวิตตัวเองดูเด่นในสังคมมากขึ้นอันนั้นคือการขายบน Instagram ต่อไป Twitter อันนี้น่าจะงงกันใหญ่เลย Twitter นะครับ Twitter มันเป็นพื้นที่ของวัยรุ่นวัยรุ่นเขาคุยกันนะครับมันเป็นแพลตฟอร์มแหล่งรวมของบรรดาวัยรุ่นยุคใหม่ที่มีความชอบความสนใจในทางเดียวกันนะครับซึ่งสำหรับประเทศไทยอ่ะ Twitter จะได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นรวมถึงกลุ่มคนทั่วไปดารานักแสดงนะครับเจ้าของต่างๆลงรูปได้ไหมลงรูปได้แต่ใจความสำคัญของ Twitter คือการขายผ่านประโยคหรือตัวอักษรดังนั้น Twitter จึงเป็นที่รวมวัยรุ่นที่ใหม่เพราะพ่อแม่ยังเล่นไม่เป็นมันใช้งานยากกว่านะครับแต่ข้ออันตรายของ Twitter ก็มีเยอะนะครับมันลงแล้วลบไม่ได้แก้ไขไม่ได้ฉะนั้นมันอันตรายมากในการที่เราจะหรือสื่อสารอะไรลงไปบางสิ่งบางอย่างในนั้นแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งมากๆของ Twitter ในการโปรโมทสินค้าหรืออะไรก็ตามของเรา มันคือตัวนี้ครับไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยครับหรือว่าเราเรียกว่า hashtag hashtag มันมีพลังยังไงคำว่า power of hashtag หรือว่าพลังของไอ้สี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันมีดีอะไรนะครับมันทำให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลที่เราลงไปทั้งหมดอยู่ในออนไลน์เนี่ยแล้วสามารถค้นหาได้ในทีเดียวแค่ติดแฮชแท็กเพิ่มลงไปต่อไป YouTube YouTube ใช้เพื่อหาความรู้ได้ใช้เพื่อเป็นช่องทีวีมันเป็นเหมือนช่องทีวีของเราช่องหนึ่งนะครับแต่ไม่เหมือนกับไลฟ์วิดีโอเมื่อกี้ของ Facebook นะต่างกันนะตอนนี้ YouTube มี YouTube Live แล้วเหมือนกันนะครับต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ปฏิสัมพันธ์ของคนดูกับเราถูกไหมครับการไลฟ์เราได้ตอบโต้กับเขาณขณะนั้นเลยเหมือนขายของอยู่หน้าร้านเลยแต่ใน YouTube เนี่ยเราทำเสร็จแล้วจบแล้วเราลงโพสต์ไปแล้วเราถึงรู้ว่าคนชอบหรือไม่ชอบดังนั้นเราจึงต้องมีความชำนาญในการใช้พอสมควรก่อนโอเคต่อมามาถึง ไลน์ ไปเร็วหน่อย ไลน์ อาจจะดูไม่เกี่ยวกับการขายนะครับแต่จริงๆ ไลน์ เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราขายสินค้าได้มากที่สุดตอนนี้นะครับ ไลน์ สนิทเหมือนเพื่อนแชทพิชิตปิดการขายทำไม ไลน์ ถึงใช้สินค้าขายสินค้าได้มากที่สุดรู้ไหมครับรู้ไหมครับว่ากลุ่มคนที่ใช้ ไลน์ มากที่สุดณขณะนี้คือใคร กลุ่มคนรุ่นเราๆกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วเป็นกลุ่มที่มีกำลังในการซื้อเยอะ แล้วไม่รู้จะทำอะไร แล้วสิ่งที่สำคัญ ไลน์มันเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างความใกล้ชิดระหว่างลูกค้าและร้านค้า โดยลูกค้าและร้านค้าสามารถ ส่งข้อความนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการรักษาลูกค้าส่งข่าวสารต่างๆ เคยเข้า ไลน์ แอดไหมครับ ไลน์ แอดของร้านค้านั่นแหละครับ เวลาเรามีกลุ่มลูกค้าประมาณ ห้าร้อย หกร้อย คน แล้วเราส่งข้อความทีเดียว ข้อความเหล่านั้นถึงลูกค้า ห้าร้อย หกร้อย คน กับการที่เราลงบน Facebook ต่อให้คนจะกดไลค์เราก็ตาม เข้าไม่ถึงคน สองพัน คนที่กดไลค์เรานะครับ ถ้าเขาไม่ได้กด follow เรา เข้าถึงอย่างดีสุด สองพัน คนนั้นอาจจะเข้าถึงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น แต่ไลน์อย่างน้อย ที่เห็นข้อความก็คือ ห้าร้อย คนที่เราส่งไป กลับมาสัก ห้าสิบ คน ขายได้สัก ห้าสิบ คนจาก ห้าร้อย คนนั้นก็ดีแล้วถูกไหมครับ แต่ไลน์คน ยี่สิบ คนที่เห็นข้อความเรา จะเหลือสัก สอง คนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันก็ลดหลั่นกันตามไปนะครับ ในการมองเห็นในการใจในการกลับมาเลือกซื้อ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไลน์ให้กับเราคืออะไร เวลาเราไลน์คุยกับเพื่อนเรารู้สึกสนิทใช่ไหมครับ เหมือนได้พูดคุยเล่นกัน เหมือนกัน ดังนั้นการพูดคุยไลน์ในร้านค้าระหว่างเรากับลูกค้าเองก็ตามเนี่ย เหมือนลูกค้าได้คุยเล่นกับเรา ได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้สอบถามข้อมูลต่างอีกเยอะแยะมากมายที่จะรู้ มันเป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดี ยิ่งเราคุยได้ดี คุยได้มากขึ้นเท่าไหร่ มันจะปิดการขาย Facebook ไม่ได้ช่วยให้เราปิดการขายนะครับ Facebook แค่ช่วยให้เขาเห็นสินค้าเรา Instagram Twitter หรืออะไรก็ตาม ช่วยแค่ให้เขาเห็นสินค้าเรา แต่ ไลน์ นี่แหละที่จะช่วยให้เรา ซื้อสินค้า ยอดการสั่งซื้อสินค้าผ่าน ไลน์ เพิ่มขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ดังนั้นการตอบการคุยกันจึงสำคัญมากๆ อันนี้เป็นการเลือกใช้นะครับ อันนี้ใหม่มากเลย ใหม่สุดๆ แต่ ยอดผู้ใช้งาน หมายถึงการเจริญเติบโตของผู้ใช้งานนะครับ เปอร์เซ็นต์การเจริญเติบโตแซง Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ TikTok นี่เป็นพื้นที่ขายสินค้าหลักอีกพื้นที่หนึ่งที่โตเร็วมากที่สุด มีคนไทยกว่า สองล้าน สามล้านคนที่โดดเข้ามาใช้ TikTok หลังจากสถานการณ์โควิดนะ มาเต้นโชว์แม้แต่อาจารย์บางท่านเองก็ใช้ TikTok เป็นสื่อในการสอนก็มี ดังนั้น TikTok เนี่ยดูเหมือนง่ายๆ ดูเหมือนไม่มีอะไร ดูเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ขายของได้ ใครที่ขายบน TikTok บ้าง พวกรีวิวเครื่องสำอาง รีวิวของเล่น ของเล่นเด็กขายดีมากบน TikTok อันนี้บอกได้เลยประสบการณ์ตรงจากร้านของผมเองด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ ของเล่นขายดีมากบน TikTok เนื่องจากอะไรเด็กมันดูเด็กดูดูดูไปเรื่อยๆ เห็นเด็กคนอื่นเล่นอยากได้ ร้านก็ลงวิดีโอพวกนี้เด็กคนอื่นเล่นอยากได้ นี่แหละครับมันคือสิ่งที่ TikTok ให้กับเราในตอนนี้ ความรู้สึกของเราเองก็ไม่ได้แตกต่างจากความรู้สึกของผู้บริโภค การเลือกขายบนพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะต้องรู้จัก รู้จักกับอะไรครับลูกค้าของเราให้ดีก่อนนะครับ ลูกค้าของเราเป็นใครอายุเท่าไหร่ มันถึงจะเป็นที่มาของการเลือกใช้แพลตฟอร์มต่างๆ และเลือกพื้นที่ขายของพี่ได้อย่างถูกต้อง นะครับ